สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับนายโอ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวเรื่องเทคนิค การทำภาพ ในลักษณะของการบินขึ้นฟ้านะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราก็เตรียมไฟล์งาน นะครับ ที่เราถ่ายทำเอาไว้นะครับ ก็กำหนดจุด นะครับ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มแรกนะครับ จนถึง จุดที่กระโดดสูงสุดนะครับ เอาแค่ตรงกระโดดสูงสุดนะครับ เมื่อเราได้กำหนดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็ลากลงสู่ ไทม์ไลน์นะครับ อันนี้เราก็ ตัดเสียงออก นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเราจะต้อง capture ภาพ นะครับ เพื่อมาใช้ ในตัว โปรเจกต์ของเรานะครับ อันนี้คือภาพวิว ที่ยังไม่มีตัวละครนะครับ ให้เรา capture ภาพตรงจุดนี้ไว้หนึ่ง โดยการคลิก รูปของแผ่นดิสตรงนี้นะครับ แล้วพอเรา capture เสร็จแล้วเนี่ย รูปจะมาปรากฏตรง Project Media นะครับ ตรงนี้ แล้ว รูปที่2ที่เราต้องการใช้ก็คือรูปตอนที่เรากระโดดสูงสุดนะครับ ตรงนี้ก็ capture มาเช่นกัน นะครับ อันดับต่อมานะครับ เราจะต้องการ ตัวละครตรงจุดนี้เพื่อบินขึ้นไปนะครับ เราก็ลาก ลงมาในไทม์ไลน์ ใหม่ แล้วก็มาไว้ ข้างบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกที่ตรงนี้ครับ Event Pan หรือว่า Crop นะครับ พอคลิกปุ๊บ มันจะมีคำว่า Position ตรงนี้อยู่นะครับ ให้คลิกที่ Mark นะครับ สังเกตนะครับ บางทีตอนที่เราทำงานเนี่ย เราต้องดูตรงนี้ดีๆนะครับ ให้เลื่อนมาอยู่ตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ วิธีการต่อไปเมื่อเราคลิกที่ Mark เสร็จแล้วเนี่ย จะปรากฏ นะครับ ตัวเพนตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ให้คลิกตรงนี้ แล้วก็กำหนดจุด ให้รอบตัว ของตัวแบบที่เราต้องการนะครับ อันนี้เนี่ย เป็นคลิป ที่สอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถเซฟ ตัว capture ของภาพนี้ไปตัดใน Photoshop ได้นะครับ แต่ผม แนะนำว่าถ้าเรายังไม่เก่ง Photoshop ก็สามารถใช้ Sony ตรงจุด Vegas ทำได้เหมือนกัน อันนี้ผมกำหนดจุดคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ในงานจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้อง ขยาย รูปมาแล้ว capture กันอีกที นะครับ สังเกตได้นะครับว่าพอเรา capture เวลาเรา mark โทษนะครับ mark เสร็จแล้วเนี่ยตัวแบบตัว background ข้างๆจะหายหมดจะเหลือแค่ตัวแบบ นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยให้มาสังเกตตรง feather ตรงนี้ดีนะครับ เลือกเป็นบอล นะครับ เสร็จแล้วก็กำหนดไป สักหนึ่ง เพื่อให้ภาพมันดูเบลอๆนะครับเสร็จแล้วนี่ เราก็ปิด นะครับ คราวนี้เราจะทำไงให้เขาบินนะฮะแล้วก็เอาไฟล์ที่เรา capture ไว้ตอนแรกที่เป็น background นะครับ มาชน เห็นไหมฮะ ต่อไป เราก็จะต้องมา ใส่ ฟิลเตอร์ใส่ Video Effect ให้กับรูป เพราะจะให้เหมือนกันบินขึ้นไปนะครับ ก็เลือกที่ Video Effect เลือกที่ อะไรเนี่ยเบอร์ตรงนี้นะครับ เลือกที่เป็นแนวตั้ง vertical ใส่เข้าไป นะครับ พอใส่นะครับ สังเกตดีๆนะครับ รูปจะเกิดการเบลอขึ้นเลือกที่ไม่ คราวนี้เราต้องการให้ ตรงจุดนี้นะครับ บินไปอย่างรวดเร็ว นะครับ ก็เลือกที่เมาส์ กำหนดจุดต่างๆนะครับ ให้เหมาะสม เอาละ นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ย เราก็ background รูปแรกที่เรา capture เอาไว้มาใส่ นะครับ สังเกตดูนะ คราวนี้เราก็จะต้องทำให้ เขาบินเกิดขึ้น นะครับ วิธีการนะครับก็คือคลิก ที่แท็ก video ที่อันแรกนะครับ เลือกที่แท็ก motion นะครับพอเลือกที่แท็ก motion ได้เนี่ยจะสังเกตตรงนี้ดี นะครับ การขยับเลื่อนนี่ก็คือ การที่จะให้ทาง เขาบิน ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ พอเราขยับเลื่อนเขาจะเลื่อนตาม ที่ ตำแหน่ง โอเค คราวนี้เราก็มาดูกัน แต่การไปสังเกตได้นะฮะ นะครับเวลาเรากำหนดจุดตรง Track Motion ไปแล้วเนี่ยเราจะสังเกตดีๆนะครับจะมีจุด นะครับ position อยู่ตรงนี้ เราสามารถขยับเลื่อนได้โดยที่ไม่ต้องเข้าตัว present ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเทคนิค ง่ายๆนะครับที่ผมเอามานำเสนอถ้ายังไงตรงจุดนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อย ครับผมยังไงก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ